นะอ่ะมาละอ่าสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับลิ้นพันโอเคเอาใหม่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผม BreakGate แล้วนี่เราก็มากันในเกม Hyper Light Drifter กันนะครับนะอ่าผมก็คิดว่าเกมนี้น่าจะเป็น part สุดท้าย part นี้ไม่ใช่เกมนี้เป็นโอ้ไปหมดละสมองสมองผม part นี้เป็น part สุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเราเก็บศิลาอะไรมาเยอะแยะแล้วอ่าผมว่า part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้ว อืมสวัสดีครับ เราเก็บศิลามาเยอะแล้วเราผ่านมาได้สี่ทิศแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้ศิลาครบแล้วตรงกลาง ก็ เนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับนะศิลาตรงกลางก็ครบแล้วนะครับทุกอันเรืองแสงหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องถึงเวลาที่เราต้องไปสู้กับบอสใหญ่ใช่ไหมอ่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับไปลุย part นี้มาเร็วหน่อยเพราะผมไม่รู้ว่า part นี้จะนานเท่าไหร่นะครับนะ อีกอย่างถ้าเกิดมันจบเร็วเนี่ยก็จบนะครับนะ จบเร็วก็เร็วครับจบช้าก็ช้านะครับแต่ตอนนี้ พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ ไปกันเลยครับ ป่ะน่าจะบอสตัวสุดท้ายละ อืมน่าสนใจแป๊บนึง ผมเปิดไมค์ยังเนี่ยฮัลโหลเปิดแล้วเนาะ โอเคเปิดแล้วนะครับโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โหที่ไหนเนี่ยลงมาชั้นใต้ดินเลยเหรอ ผมว่าน่าจะบอสสุดท้ายแหละ มาดูซิว่าบอสสุดท้ายจะเป็นไงจะยากเหมือนบอสตัวอื่นๆไหม ผมว่าน่าจะยากพอสมควร อ๋อมีทางไปอยู่ แล้วบอกแค่นี้เนี่ยนะ แล้วทางอื่นทางองค์ทางอื่นไม่มีบอกเลย อ่ะฮะมีใบแค่นี้สี่จุด อ่ะใบอีกก็ยังมีสี่จุดนะครับแล้วเกิดไปทางด้านหลังนะ ไม่ได้ ใบแค่สี่จุดเนี่ยนะแล้วไปทางไหนต่อสไลด์ น่าจะต้องเดินไปมั้ง น่าต้องเดินตรงไป โอเค นะ ตอนนี้ถือปืนลูกซองไว้ก่อนแล้วกัน เห็นภาพหลอนไอ้ตัวตัวนั้นเนี่ยแหละครับที่เราเห็นประจำนะครับนะ ไอ้ตัวที่มันมาฆ่าเราตอนเรากบตอนเรากบตอนเราเก็บศิลาครบสี่อันนะครับอืม เนี่ยเนี่ยมัน เนี่ยมันโผล่ตามตามหน้าจอนะครับ เราน่าจะหลอน พระเอกเราหลอน ตอนนี้ผมใช้ดาบไม้นะครับเป็นดาบไม้ของเพื่อนนะครับที่ตายไป นะ ฮึบ ฮึบโอเค นี่ไงประตูเข้าหาบอสครับ น่าจะเป็นบอสสุดท้ายแล้ว ถือปืนลูกซองเอาไว้ ตัวเอกเราจะตายก่อนมั้ยเนี่ย ไอเห็นไอตลอดทางเลยครับ นี่ไง มีเม็ดคิดอยู่เพียบเลย ให้เราเก็บ เอ๊ะ ประตูนี้มัน ใหญ่จัง เปิดออกมา น่าจะเจอกับบอสนะครับ ผมว่าน่าจะเจอกับบอส โอ้โห ตัวไอ ตัวเอกเราไออย่างเดียวเลย นี่ไงตัวเนี้ยไอตัวนี้ที่เราหลอนประจำนะครับ โห คำหนึ่งแล้วมึง ค่อยๆดูแบบว่าการโจมตีเป็นแบบไหนนะครับ โอ้ เดี๋ยว โหการโจมตีมันโหดเกินไปแล้ว โหดูเลือด เลือดโคตรเยอะครับ โอ้โห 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 โอ้โหบอสสุดท้าย โอ้โหบอสสุดท้ายบอสสุดท้ายมันโหดเกินไปแล้วอืม บอสสุดท้ายโคตรโหดอ่ะพูดเลยนะครับนะผมไม่รู้นี่ใช่ตัวสุดท้ายหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะมันยังมีช่องว่างเยอะอยู่ พุ่ง ระเบิดสองลูกปาไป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  เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหฉีดยาโอเค ระวังระวังระวัง โอ้ยโอ้โห โอ้โห ไม่เห็นไม่เหลือไว้ให้เราเคี้ยวเลย คิดจะฆ่ากันเลยหรือไง ความจริงมันคิดจะฆ่าเราอยู่แล้ว เฮ้ยอะไรอะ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 เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นอันนี้อะไร อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไรโดนโดนเหรอ โอ้โห โอ้ชีต โอ้ชีต เมื่อกี้มันท่าอะไรกัน เราจะทำยังไงเราจะหลบยังไงได้บ้าง ดีจ้ะอืมคัดซีนเดิมเลย โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ชิต ไม่มีคำใดจะบรรยาย มันโหดเกินไป รีบกดปาระเบิดไปหน่อย เนี่ยเอาโปเกบอลไปกิน เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อน เนี่ยท่านี้อีกแล้ว เลยผมยังไม่รู้เลยว่าท่านี้คืออะไรอ๋อมันคือระเบิดมันคือระเบิดเวลามันคือระเบิดเวลา มันคือระเบิดเวลา โอเค โอเคผมรู้แล้วไอ้ท่าเมื่อกี้คือระเบิดเวลาเราต้องรีบจัดการครับ ผมก็คิดว่าทำอะไรไม่ได้คือมันจะยิงใส่เราอะไรอย่างนี้ ตัวเอกเราก็จะนอนอย่างเดียวเลยให้ตาย ก็คือปาระเบิดไปก็คือปาระเบิดไป โอ้เกือบโอเค ลางสองละ ปึ๊บ อ่าโอเคไม่โดน อุ้ยอะไรอะท่าใหม่ โอ้ ไม่คุ้นนะครับไม่คุ้น โอ้ยโอ้ย โอเค ขั้นสองขั้นสองขั้นสอง รีบจัดการระเบิดเวลากัน ไม่งั้นเราจะตายซะเองนะครับ เพราะว่าระเบิดเวลามันโหดมากอะ อุ้ย สามทีอ่ะโอเคเปลี่ยนวิธีการตีใหม่ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย หวัดดีเจ้าบอสหวัดดีเจ้าบอสหวัดดีเจ้าบอส เออ finish him แทงเข้ากลางหัวใจ ของศิลาใหญ่ แล้วตัวเราก็ร่วงลงมาครับ หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว กด dash ไม่ได้ครับ ตัวระบาดเจ็บอยู่กด dash ไม่ได้ กดอะไรไม่ได้เลยแค่เดินยังลำบากเลย กด E เก็บของก็ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย หมา เฮ้ย ฟิตหมาตัวนี้อีกแล้ว หมาตัวนี้เจอทุก part เลยนะครับ ยังไม่รู้สักทีว่ามันคืออะไร ตามมันไป ตามไป ตามน้องหมาไป น้องหมา จะพาไปไหน พาเราไปรักษาโรคไอใช่ไหม ถ้างั้นจะดีมาก โอ้โห เลือดเรานี่ไหลตามทาง ผมว่าตัวเอกตายแน่เลย เออ ไหวไหมนาย จะถึงสุดทางแล้ว นี่มันคล้ายๆภาพใน trailer เลยเนี่ย หมากับตัวเราที่พิงอยู่ตรงกองไฟแล้วก็เสาอันนึงนะครับ อือฮึ น้องหมา ที่มีหัวเรืองแสงได้กลับเข้าไปในประตู อีกรอบหนึ่งล่ะ และประตูก็ได้ถูกพังทลายลง ความฝันที่ศิลานี้จะระเบิดได้เปลี่ยนไปกลายเป็นทุกอย่างกลับสู่ปกตินะครับนะ บ้านเมืองกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง น่าจะประมาณนั้น ใช่ เพราะว่าในความฝันเราคือคือบ้านเมืองเราโดนระเบิดนะครับ โดนพลังงานอะไรสักอย่างระเบิด แล้วตัวเอกเราก็ยังเลือดไหลอยู่เหมือนเดิม ผ่านการต่อสู้มายาวนานนะ ผมว่า part นี้จบไวมากนะครับนะ น่าจะจบกันตรงนี้มั้ง อ่า จบแล้วนะครับ <laughs> เป็น part ที่สั้นที่สุดนะครับนะ และเป็น part ที่บอสรู้สึกยากพอสมควรนะครับนะ อืม เกมนี้เนี่ยผมว่ามันก็ <laughs> ประมาณเกมนี้เนี่ยผมว่ามันก็สนุกดีนะครับนะ มันก็มันมันไม่ได้ดูแปลกตาอะไรมากนะ แต่ว่ามันก็ ต้องบอกว่ามันก็ยากพอสมควร ต้องใช้ challenge การมองการตัดสินใจสักหน่อยหนึ่ง อืม แบบว่าตัดสินใจ เอ้ย จะเข้าไปตีดีหรือเปล่า ควรจะหลบตรงไหนดี ตีโต้ได้ไหม จะนู่นนี่นั่นอะไรได้ไหมนะครับนะ อืม ก็เกมนี้ก็สนุกดีครับ อืม ก็อยากเล่นก็ Steam ครับผมกดซื้อเลยครับ อ่า โอเคครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่มารับชมในซีรีส์ซีรีส์นี้มากนะครับนะ ผมว่าเกมนี้ก็คงจะถึงเวลาที่มันต้องจบแล้วนะครับ อ่า สรุปกันก็คือผมว่าตามเนื้อเรื่องนะ ตามเนื้อเรื่องนะครับนะ น่าจะตัวเอกเราเนี่ย ตัวเอกเราเนี่ยเดินเหมือนแบบเป็นนักเดินทาง นักเป็นนักเดินทางใช่ไหมปกติ แล้ว อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งน่าจะประมาณนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันบางคนอาจจะมีเนื้อเรื่องที่ดีกว่านี้แต่ผมได้ประมาณนี้ผมก็จำได้ไม่ค่อยหมดนะครับนะเออแล้วทีนี้เนี่ยตัวเอกเราเหมือนจะเป็นนักสะสมหรือนักเก็บของอะไรประมาณนั้นแหละมั้ง แล้วไปไปในประตูประตูหนึ่งครับที่ว่าเราจะเจอในทุก part คือประตูที่พระเอกเข้าไปแล้วก็โดนปีศาจจับเอาไว้ มันจะมีคริสตัลสีขาวที่อยู่ตรงกลางนะครับนะ อืม ผมว่านั่นน่ะน่าจะเป็นต้นเหตุทำให้พระเอกเห็นความฝันเดิมๆที่ว่าเหมือนกับเป็น คำสาปใช่ไหมแบบ ในเมื่อนายทำมาทำอย่างนี้ หมู่ผลที่ตอบรับคือหมู่บ้านนายต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย อ่า ทีนี้เนี่ยพระเอกเราก็เลยทำการไปฆ่าพวกเทพมั้งน่าจะประมาณนั้นอาจจะประมาณนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะไปฆ่าพวกปีศาจนะครับนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอฆ่าหมดปุ๊บเราก็จะไปเจอเราก็ไปเจอตัวแกนนะครับเราก็ฆ่าตัวแกนไปแล้วทุกอย่างก็จบลงได้ดีหมู่บ้านเราก็ไม่โดนล้างนะครับนะอ่าทุกอย่างกลับมาเป็นสงบสุขแต่ตัวเอกเรารู้สึกจะตายนะครับ ตายเพราะคำสาปมั้งหรือไม่ก็ตายเพราะแผลบาดเจ็บเพราะว่าเห็นไอมาตั้งแต่ part แรกๆแล้วนะครับ จะกระอักเลือดตลอดนะครับหลังจากกบหลังจากกบเฉยหลังจากเก็บศิลาครบสี่อัน อ่าโอเคก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่มารับชมในซีรีส์ซีรีส์นี้มากครับอืม ก็ จบแล้วนะครับนะไวมากนะครับไลฟ์ประมาณสามนาทีเองนะครับนะ ใช่ไหม ใช่เพิ่งไลฟ์ประมาณแปดนาทีเองนะครับ บอกเลยว่าแปดนาทีนะครับนะยังไม่ทันไปไหนไกลเลยนะครับอ่าก็จบแล้วนะครับอืม เพราะฉะนั้น เราจะมาดูจน end credit นะครับนะ end credit เมื่อไหร่เราค่อยปิดแล้วกันนะครับโอเค ระหว่างนี้อยากจะถามอะไรก็ถามนะครับนะยกเว้นเรื่องอายุกับอะไรนะครับนะบางคำถามผมอาจจะไม่ตอบโอเค เพราะว่าแต่ถามก็ถามเหมือนกันนะเพราะว่าแต่บางคำถามผมตอบไม่ได้ผมก็จะไม่ตอบนะครับโอเคนะ อ่าระหว่างนี้นะครับ ทุกครั้งที่เล่นจบนะครับนะจะเปิดได้เปิดโอกาสให้ตอบคำถามไม่ถามคำถามอยู่แล้วนะครับ ดูจน end credit จบก่อนแล้วกันนะครับนะอ่าแล้วค่อย ค่อยปิดนะครับ แปดนาทีครับที่ไลฟ์กันมานะครับนะแปดนาทีครับ เวลาแสนจะเยอะนะครับนะ ใช่ไหมแปดนาที ให้ตายเถอะ มันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับนะ แปดนาที อืม แปดนาทีปุ๊บจบทุกอย่างฮะแบบฮะ แบบอารมณ์แบบฮะ จบแล้วเหรออะไรอย่างงี้ โคตรเร็ว เออแต่ว่าบอสสุดท้ายก็ challenge พอสมควรนะ ก็ยากก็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 ถึงก็เรียกได้ว่ายากพอสมควรน่ะแต่มันจับทางได้ง่ายนะครับนะ มันก็ยังจับทางได้ง่ายอยู่ด้วยความที่ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าบอสจะไม่ค่อยได้แบบจะเป็น คือจะบอกไงคือบอสมันไม่ได้เป็นแบบ random random โจมตีครับอืม คือถ้าบอสเป็นแบบ random โจมตีเนี่ยเกมนี้มันจะเพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีกนิดนึงเลย อ่าแต่ด้วยความที่ว่าบอสเนี่ยตีแบบเดิมๆซ้ำๆนะครับทำให้เราจับทางได้จับทางได้ง่ายขึ้นนะครับเอาง่ายคือถ้าเกิดคุณจำ step แรกได้โอเคพอเลือดลดครึ่งหลอดก็อาจจะ เป็นอีกแบบหนึ่งอาจจะตีแบบหนึ่งโอเคนี่อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ อ่ะพอผ่านมาอีกเรื่อยๆแล้วพอเราตายบ่อยๆปุ๊บมันก็อ้าวแล้วก็โอเคเรารู้แล้วว่ามันจะทำอะไรบ้างนะครับ มันจะตีอย่างนี้มันจะทำอย่างนี้นะครับนะอืม ถ้าเกิดอ่าคน ผู้พัฒนาเกมเนี่ยทำเป็นแบบ random การโจมตีนะมันจะ มันจะทำให้เกมยากขึ้นกว่านี้เลยอ่า แต่ก็แค่นี้ก็ยากอยู่แล้วนะครับอืมผมก็ว่า ไม่ค่อยแปลกอะไรมากอืม แค่นี้ก็ยากอยู่แล้ว ใช่ไหมเพิ่งมาเมื่อกี้จบแล้วใช่ครับจบแล้วนะครับนั่งดู end credit ครับ end credit จบเมื่อไหร่เราก็ค่อยปิดไลฟ์นะครับนะ อ่า ถามว่าวันนี้มีไลฟ์ต่อไหมไม่ครับอ่านั่งรอ Dark Souls ในวันพรุ่งนี้นะครับนะ Dark Souls นะครับ Dark Souls ใครๆก็นั่งรอนะครับนั่งรอ Dark Souls มาทันไหมครับ ดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลยครับ มันคือ end credit ครับ <laughs> ซึ่งนั่นก็เป็นคำตอบให้กับคุณแล้วนะครับ แปดนาที แปดนาทีจบเลย แหม ไวดีจริงๆ คิดว่าบอสจะยากกว่านี้นะครับ อืม จบแล้วเหรอพี่ เนี่ยครับคำตอบอยู่ข้างหน้าคุณเลยครับ end credit ครับ สวัสดีตอนจบครับผมสวัสดีครับ มาตอนตอนจบพอดีใช่ไหม อืม อ่าใช่พิธีพายตอนนี้อ๋อ ตอนนี้ PewDiePie เขาไลฟ์ Dark Souls อยู่นะครับ อืม ผมผมเคี้ยวน้ำแข็ง ผมเคี้ยวน้ำแข็งนะครับ เคี้ยวน้ำแข็งไม่ไม่ใช่อะไร อืม ตอนนี้ PewDiePie ไลฟ์ Dark Souls อยู่นะครับ ใครจะไปดูก็ไปดู PewDiePie ก็ได้นะครับนะ อืม ไม่ถ้าไม่รู้ PewDiePie คือใครเขาก็คือนัก เป็นยูทูบเบอร์ที่ยิ่งใหญ่นะครับนะ อืมเผื่อเผื่อบางเหมือนเผื่อไม่มีใครรู้จัก อืม บางทีไม่บางทีบางคนไม่รู้จักจริงๆนะแบบ PewDiePie คือใครอะไรอ่า End credit โคตรยาวครับ พวกนายสร้างกี่คน นี่ยังอยู่ตัว A อยู่นี่ที่ถ้ามีตัว B นะ End credit จบก็คงจะไม่มีอะไรหรอกครับ ผมเปิดให้ดู end credit กันก็แค่อยากให้ดูคนสร้างนะครับนะให้เกียรติแก่คนสร้างหน่อยนั่งดูเครดิต end credit ให้จนจบนะครับ ไม่ skip เหรอบิดาแห่งยูทูบเบอร์ใช่เคี้ยวน้ำแข็งต่อแป๊บ อร่อยครับ อร่อยใช้ได้เลย ฟังเสียงเคี้ยวน้ำแข็งดีๆครับ เย็นดี อร่อยนะครับนะ น้ำแข็ง น้ำแข็งเฉยนะครับ ไม่ใช่น้ำแข็งแห้งใครบ้าที่ไหนจะไปกินน้ำแข็งแห้ง เพิ่งจะอยู่ตัว B คนสร้างน่าจะไม่เกินสองร้อยผมว่ามันเกินแล้วแหละ เมื่อกี้ตัว A โคตรยาวเลยนี่นี่มาตัว B เนี่ย สร้างกันเป็นพันกว่าคนเลยหรือไงเนี่ยให้ตายเถอะ เบนไอแซคเบนเคเบนเค โรเบนลอรี่เบนลิวิสเบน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 คนชื่อเบนเยอะจังเนี่ยเบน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  เบนเต็มไปหมดเลย คนชื่อเบนโคตรเยอะ ใช่ไหมตอนนี้อยู่ในช่วงพูดคุยนะครับกับในคอมเมนต์นะครับนะ ระหว่าง นั่งนั่งรอ นั่งอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆ รอถึง Z อืม ตัว A ตัว A ก็กินเวลาไปสองนาทีแล้วนะครับ ตัว B นี่จะกินเวลาไปกี่นาที นี่ก็จะสองนาทีแล้วนะครับกับตัว B นะครับนะ ตระกูลเบน ตระกูลเบนเนี่ยนะ ยังอยู่ตัว B อยู่เลย มีการเลื่อนไหมแบบเลื่อนเลื่อนให้ไวกว่านี้โอ้นี่ไงที่ต้องการ ขอบคุณมาก เอาให้ไวกว่านี้เลย เลื่อนให้สุดเลยจ้ะ โอ้โหโคตรยาว อันนี้คือเลื่อนแบบโอ้โห นี่นั่งนั่งดูกันชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เสร็จนะครับพูดเลยโคตรเยอะ อันนี้คือเลื่อนแบบเร็วนะครับนะ เราขอโทษคนสร้างเกมเราทนไม่ไหว เราจะเปิดให้ทุกคนจริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวคนก็เดี๋ยวก็มีคนหยุดพอดดูเอง นี่ไงเราเลื่อนได้เลื่อนเวลา เร็วกว่านี้ยังอยู่ตัว S อยู่เลย ตัว T โอ้โห ตัว V ตัว W ตัว Y จบแล้ว หมดแล้ว End credit หนึ่งชั่วโมง มี New Game Plus นะครับนะ New Game Plus คือยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่งถามว่าผมเล่นไหม ไม่ครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ Dark Souls สาม จะออกมาแล้วนะครับ อ้าว มีคนโทรไลน์มาแป๊บนึง Holy shit มีคนโทรไลน์มา แป๊บหนึ่งนะครับนะ โอเค มี New Game Plus แต่ผมไม่เล่นนะครับ เพราะว่าไอ้นี่ เพราะว่าผมพรุ่งนี้ Dark Souls สาม มาละ ก็เราเล่น Dark Souls สาม นะครับนะ อ่า โอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่มารับชมใน part นี้อีกรอบหนึ่งนะครับนะ อ่า ยังไงก็ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใน Dark Souls ครับ บ๊ายบาย ลาก่อนพวกนาย อ่า บ๊ายบาย ปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์ ยี่สิบห้า นาที